สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้าน VMO BB นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร โปรเน็ต AIS รายสัปดาห์ค่ะ ซึ่งโปรนี้ตอนนี้ทาง AIS ปล่อยเน็ตให้เราเพิ่มมากขึ้นเป็น1 จิกค่ะ ด้วยความเร็ว 384 กิโลบิต per sec ค่ะ และเมื่อใช้ครบ1 จิกนะคะ ก็สามารถเล่นต่อเนื่องได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 64 กิโลบิต per sec ค่ะ ระยะเวลาการใช้งานก็ 7 วันนะคะ มาดูวิธีการสมัครค่ะ ง่ายๆนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 731 ดอกจัน 184036 ชาร์ป แค่นี้แล้วก็กดปุ่มโทรออกนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ เมื่อกดปุ่มโทรออกเรียบร้อยค่ะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ที่สมัครแพ็กเกจรายสัปดาห์ 7 วัน รอรับ SMS นะคะ เพื่อระบบเปิดการใช้งานออนไลน์อินเทอร์เน็ตได้อย่างเรียบร้อยค่ะ ทางร้าน VMO BB นะคะ ก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นอื่นๆอีก โปรดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ